สวัสดีครับ Into the Blackbox ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับ 10 สนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 จากการจัดอันดับของ Skytrax ซึ่งได้รับการโหวตจากนักเดินทางทั่วโลก 10 สนามบินที่ว่านี้จะมีที่ไหนกันบ้าง และสนามบินสุวรรณภูมิจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ เรามาเริ่มต้นที่แรกกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับที่ 10 สนามบินมาดริดบาราคัส สนามบินมาดริดบาราคัส ตั้งอยู่ที่กรุงมาดริดในประเทศสเปน สนามบินแห่งนี้เปิดใช้อย่างเป็นทางการในปี 1931 และเป็นประตูบานสำคัญในการเดินทางเข้าออกของประเทศสเปนและทวีปยุโรป สถาปัตยกรรมของสนามบินมาดริดบาราคัส ถูกออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์ที่สวยงาม โดยเทอร์มินอลที่โดดเด่นที่สุดคือเทอร์มินอลที่ 4 ซึ่งมีหลังคาคล้ายกับคลื่นอันเป็นเอกลักษณ์ ภายในถูกประดับด้วยแสงไฟหลากสีสัน และเพดานที่เต็มไปด้วยแสงดาว แต่หากพูดถึงด้านการบริการต่างๆแล้ว สนามบินมาดริดบาราคัส สามารถมอบความสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตั้งแต่ Wi-Fi ฟรีที่สนามบิน โบสถ์เลา VIP ศูนย์การแพทย์ และพื้นที่เล่นสำหรับเด็ก นอกจากนี้ภายในสนามบินยังมีร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ซึ่งให้บริการอาหารระดับพรีเมียมอยู่อีกด้วย รวมถึงยังมีพิพิธภัณฑ์เป็นของตัวเอง ซึ่งจัดแสดงประวัติของสนามบิน และวิวัฒนาการการบินของประเทศสเปน ให้ผู้โดยสารได้เดินชมในระหว่างการรอขึ้นเครื่องบิน อันดับที่ 9 สนามบินนานาชาตินาริตะ สนามบินนานาชาตินาริตะ หรือสนามบินโตเกียวนาริตะ เป็นหนึ่งในสองสนามบินนานาชาติหลักที่ให้บริการอยู่ใกล้กับกรุงโตเกียว ซึ่งให้บริการแก่สายการบินมากกว่า 80 สายการบินทั่วโลก เปิดใช้งานครั้งแรกในปี 1978 เพื่อแบ่งเบาภาระจากสนามบินนานาชาติฮาเนดะ โดยมีอาคารผู้โดยสาร 3 อาคาร และรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 33 ล้านคนต่อปี สนามบินตั้งอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวไปประมาณ 60 กิโลเมตร แต่ก็มีรถไฟบริการเพื่อเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองโตเกียวอยู่หลายเส้นทางด้วยกัน นอกจากนี้สนามบินยังถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่อง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือสวนญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ซึ่งมอบสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบให้กับผู้โดยสาร ได้เพลิดเพลินไปกับความงามธรรมชาติแบบญี่ปุ่น นอกจากนี้สนามบินนานาชาตินาริตะยังเป็นที่ขึ้นชื่อในด้านอาหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมที่มีรสชาติอร่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมน อูด้ง และยังมีร้านโปเกมอนสโตร์และคาเฟ่ธีมเฮลโลคิตตี้สำหรับผู้โดยสารทุกคนเลือกเข้าไปใช้บริการได้อีกด้วย อันดับที่ 8 สนามบินซูริก สนามบินซูริกเป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สนามบินตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองซูริกไปทางตอนเหนือ 13 กิโลเมตร ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นปีที่ 19 ติดต่อกัน สนามบินมีอาคารผู้โดยสารทั้งหมด 3 แห่ง และเป็นหนึ่งในสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป สนามบินซูริกมีสายการบินให้บริการมากกว่า 60 สายการบิน และเป็นสนามบินศูนย์กลางหลักสำหรับการเชื่อมต่อเที่ยวบินไปยังจุดหมายปลายทางอื่นๆทั่วโลก โดยเส้นทางซูริกมายังกรุงเทพยังเป็นเส้นทางระหว่างทวีปที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ที่เดินทางออกจากสนามบินแห่งนี้ด้วยจำนวนผู้โดยสาร 220,000 คนต่อปี สนามบินแห่งนี้ได้รับการออกแบบให้มีความสะอาดและสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่ผู้โดยสารต้องการ พร้อมด้วยแหล่งช้อปปิ้งปลอดภาษีขนาดใหญ่หลายแห่ง และยังมีร้านช็อกโกแลตลิน ช็อกโกแลตชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์อยู่ภายในสนามบิน เพื่อให้บริการผู้โดยสารที่ชื่นชอบของหวานได้ดื่มด่ำกับขนมชั้นเลิศของสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากนี้ภายในสนามบินยังมีบริการร้านทำผมและห้องโยคะ ให้บริการสำหรับนักเดินทางที่ต้องการพักผ่อนและผ่อนคลาย เพื่อลดความเหนื่อยล้าจากการเดินทางที่ต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมง อันดับที่ 7 สนามบินมิวนิก สนามบินแห่งนี้ได้รับการออกแบบมาให้มีความสวยงามและโดดเด่น โดยที่อาคารผู้โดยสารหลักมีการออกแบบมาให้มีลักษณะคล้ายเต็นท์ขนาดยักษ์ และสามารถเดินทางเชื่อมต่อระหว่างอาคารผู้โดยสารภายในสนามบิน ด้วยระบบรถไฟฟ้าใต้ดิน อันที่จริงแล้วเทอร์มินอลที่ 2 ของสนามบิน ยังเคยได้รับการโหวตให้เป็นเทอร์มินอลที่ดีที่สุดในโลกโดย Skytrax อีกด้วย แต่สนามบินมิวนิกไม่ได้มีดีแค่การออกแบบเท่านั้น สนามบินแห่งนี้ยังเป็นผู้นำในการรณรงค์ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยการริเริ่มโครงการสีเขียวต่างๆ ทั้งการใช้พลังงานหมุนเวียนภายในสนามบิน และการใช้ยานพาหนะไฟฟ้า ขณะที่การบริการภายในสนามบิน ที่สนามบินแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของโรงกลั่นเบียร์ในสนามบินแห่งแรกของโลก ที่มีชื่อว่า Airbräu ซึ่งผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับเบียร์สดในขณะที่กำลังรอขึ้นเครื่องบิน นอกจากนี้สนามบินมิวนิกยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจตลอดทั้งปี ในช่วงฤดูหนาวที่สนามบินจะมีการจัดตลาดคริสต์มาสแบบดั้งเดิม พร้อมด้วยไวน์ เบียร์ และขนมปังขิง ส่วนในฤดูร้อน พวกเขาจะมีการจัดการแข่งขันโต้คลื่นในทะเลจำลอง ซึ่งจะมีนักโต้คลื่นจากทั่วโลกมาร่วมแข่งขันกัน อันดับที่ 6 สนามบินอิสตันบูล สนามบินอิสตันบูลเป็นสนามบินที่ใหม่และใหญ่ที่สุดในประเทศตุรกี เปิดให้บริการครั้งแรกในปี 2019 ด้วยพื้นที่รวม 76.5 ตารางกิโลเมตร ทำให้สนามบินแห่งนี้มีขนาดใหญ่กว่าเมืองเล็กๆหลายแห่ง แต่สิ่งที่ทำให้สนามบินอิสตันบูลแตกต่างจากสนามบินแห่งอื่นๆ ก็คือ การให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมและความบันเทิง ภายในสนามบินมีพิพิธภัณฑ์ด้านการบิน รวมถึงพื้นที่จัดแสดงศิลปะและวัฒนธรรมของตุรกี อยู่ทั่วภายในอาคารผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีโรงภาพยนตร์ให้ผู้โดยสารได้ชมภาพยนตร์ในระหว่างการรอขึ้นเครื่องบิน และเมื่อพูดถึงเรื่องของอาหาร สนามบินอิสตันบูลถือได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักชิม พวกเขามีบริการตั้งแต่อาหารตุรกีแบบดั้งเดิม ไปจนถึงอาหารนานาชาติ เช่นซูชิและพิซซ่า สนามบินแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอีกด้วย พวกเขาได้นำเทคโนโลยีการจดจำใบหน้า และเครื่องเช็คอินอัตโนมัติ มาใช้เพื่อปรับปรุงกระบวนการเช็คอินให้มีความรวดเร็ว และยังมีหุ่นยนต์ที่สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารในการขนสัมภาระได้ อันดับที่ 5 ปารีสชาร์ลเดอโกล สนามบินแห่งนี้มีชื่อเรียกสั้นๆว่า CDG เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีสายการบินทำการบินมากกว่า 100 สายการบิน ให้บริการเดินทางสู่จุดหมายปลายทางมากกว่า 300 แห่งทั่วโลก ในปี 2022 สนามบินแห่งนี้ได้ต้อนรับผู้โดยสารจำนวนมากกว่า 57 ล้านคน จึงทำให้เป็นสนามบินที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดเป็นอันดับ 9 ของโลก ภายในสนามบินถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้โดยสารเดินทางไปยังจุดต่างๆภายในสนามบินได้ง่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ตั้งแต่ร้านขายสินค้าแบรนด์เนม และร้านอาหารหรู ไปจนถึงร้านกาแฟและร้านขายของที่ระลึกในราคาย่อมเยา รวมถึงยังมีบริการสปา ร้านนวดอโรมา หรือแม้แต่ศูนย์ฝึกสมาธิ และแน่นอนว่า การมาเยือนปารีสจะต้องมีผู้คนถามถึงเครื่องดื่มยอดนิยมของฝรั่งเศส นั่นก็คือไวน์หรือแชมเปญ ซึ่งผู้โดยสารก็สามารถหาได้จากบาร์แชมเปญที่มีอยู่มากมายภายในสนามบิน อันดับที่ 4 สนามบินนานาชาติอินชอน สนามบินนานาชาติอินชอน เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ และเป็นสนามบินหลักของสายการบินโคเรียนแอร์และเอเชียนาแอร์ไลน์ สนามบินแห่งนี้มักได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดในโลกอยู่เสมอ สนามบินมีรันเวย์ทั้งหมด 4 รันเวย์ทำให้สามารถรองรับการจราจรที่หนาแน่นได้เป็นอย่างดี ภายในสนามบินยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นเอกลักษณ์อยู่อย่างมากมาย เช่นลานสเก็ตในร่ม สนามกอล์ฟ สปา โรงหนัง นอกจากนี้ทางสนามบินยังมีการนำเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารมากมาย เพื่อเพิ่มความรวดเร็วและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เช่นระบบจัดการสัมภาระอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรืออุปกรณ์ตรวจสอบความปลอดภัยขั้นสูง นอกจากนี้ทางสนามบินยังมีเครื่องบินดับเพลิงและเฮลิคอปเตอร์ เพื่อรองรับความปลอดภัยของผู้โดยสารในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอีกด้วย อันดับที่ 3 ท่าอากาศยานนานาชาติโตเกียวฮาเนดะ สนามบินนานาชาติโตเกียว หรือที่เรียกกันว่าสนามบินฮาเนดะ เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองโตเกียวไปทางใต้เพียง 14 กิโลเมตร ทำให้การเดินทางจากตัวเมืองไปยังสนามบินสะดวกมากยิ่งขึ้น สนามบินแห่งนี้มีทั้งหมด 4 รันเวย์ สามารถรองรับเที่ยวบินได้ถึง 90 เที่ยวบินต่อชั่วโมง ทำให้สนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของเอเชีย และเป็นอันดับที่ 4 ของโลก นอกจากนี้สนามบินฮาเนดะยังมีชื่อเสียงในด้านการบริการที่ยอดเยี่ยม และบริการด้วยความเป็นมิตร ภายในสนามบินยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่น่าประทับใจ ทั้งร้านค้าปลอดภาษี ร้านอาหาร และร้านกาแฟที่มีอยู่อย่างมากมาย ให้ผู้โดยสารได้เข้ามาใช้บริการ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสนามบินแห่งนี้จึงได้รับการโหวตให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 3 ในปีนี้ อันดับที่ 2 ท่าอากาศยานนานาชาติฮามัด ท่าอากาศยานนานาชาติฮามัดตั้งอยู่ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เปิดให้บริการแก่สายการบินมากกว่า 120 สายการบินทั่วโลก รวมถึงกาตาร์แอร์เวย์ที่เป็นสายการบินประจำชาติอีกด้วย สนามบินแห่งนี้ให้ความสำคัญด้านการบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เพื่อให้แน่ใจว่าผู้โดยสารทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกลับไป ภายในสนามบินมีบริการร้านอาหารชื่อดังอยู่อย่างมากมาย และยังมีร้านค้าปลอดภาษี ร้านขายสินค้าแบรนด์เนม สปา ยิม และสระว่ายน้ำ รวมถึงยังมีโรงแรมระดับ 5 ดาว คอยให้บริการแก่ผู้โดยสารที่ต้องหยุดพักเพื่อต่อเครื่องเป็นเวลานาน หรือผู้โดยสารที่ต้องการบินในช่วงเช้าตรู่ นอกจากนี้ภายในสนามบินยังมีสวนป่าอยู่กลางอาคารผู้โดยสาร เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้พักผ่อนหย่อนใจในระหว่างการรอขึ้นเครื่องบินอีกด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผู้โดยสารทุกคนชื่นชอบของสนามบินแห่งนี้ก็คือรูปปั้นหมีเท็ดดี้ยักษ์ที่คอยทักทายผู้โดยสารเมื่อเดินทางมาถึงที่สนามบิน โดยมันมีความสูง 23 ฟุต ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการถ่ายภาพมากที่สุดที่สนามบินแห่งนี้ และก็มาถึงอันดับที่ 1 ท่าอากาศยานนานาชาติชางงีของประเทศสิงคโปร์ ท่าอากาศยานนานาชาติชางงีสามารถคว้ารางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกในปีนี้ไปครองได้สำเร็จอีกครั้ง และเป็นการคว้าแชมป์ครั้งที่ 8 ในรอบ 10 ปีหลังสุดอีกด้วย สนามบินแห่งนี้มีอาคารผู้โดยสารทั้งหมด 4 แห่ง สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 82 ล้านคนต่อปี และให้บริการมากกว่า 100 สายการบินที่เชื่อมต่อไปยัง 400 จุดหมายปลายทางทั่วโลก ใครก็ตามที่มาที่นี่เป็นครั้งแรก จะต้องตื่นตาตื่นใจกับสวนอันน่าประทับใจที่ตั้งอยู่ทั่วสนามบิน รวมถึงสวนผีเสื้อ สวนทานตะวัน สวนกระบองเพชร และสวนอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีร้านค้าสินค้าแบรนด์เนมปลอดภาษี และร้านอาหารมากกว่า 280 แห่ง ภายในสนามบินชางงียังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยอดเยี่ยมไม่เหมือนใครอีกหลายแห่ง เช่นสระว่ายน้ำบนดาดฟ้า โรงภาพยนตร์ และแม้แต่สไลเดอร์ในร่มขนาดใหญ่กลางสนามบิน สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้สนามบินชางงีเป็นจุดหมายปลายทางที่สร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้โดยสารได้เป็นจำนวนมาก จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมท่าอากาศยานนานาชาติชางงีจึงได้รับการจัดอันดับให้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกมาได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทย แม้จะไม่ติด 10 อันดับแรกในการจัดอันดับในครั้งนี้ แต่ก็ยังติดอยู่ใน 100 อันดับแรก โดยอยู่ในอันดับที่ 68 ของโลก ซึ่งดีขึ้นจากปีที่แล้ว 9 อันดับ ซึ่งเป็นอันดับที่ 23 ของทวีปเอเชีย และอันดับที่ 4 ในอาเซียน รองจากสนามบินชางงีของประเทศสิงคโปร์ สนามบินกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซีย และสนามบินสุการโนฮัตตาของประเทศอินโดนีเซีย และนี่ก็คือเรื่องราวของ 10 สนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2023 ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ